สวัสดีครับ มานี่น้องผีช่องนะครับ ก็เขียนว่า EP 1 EP 2ก็พี่จะ น้องผีหนึ่งปนมาเลยนะครับ อันนี้น้องผีช่อง จินตนาการที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตจริงของพี่นะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักเรื่องที่ช่องครับ นะพี่ การนอนเหมือนเดิมแล้วครับบัวขาวกินข้าวได้เสร็จนะครับการนอนเพื่อจะขึ้นตัดยางนะครับ ประจำวันการนอนกะโกนี่ลักไปจินตนาการแล้วครับ ก็จินตนาการตะ เมื่อในหนังสือนิยายที่นบีเจ้าอ่านกลางวันนะครับ แต่ก็จินตนาการเป็นพระเอกแล้วครับก็ใช้อารมณ์ไปคือว่าเมื่อกับว่าเราเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์จริงนั่นเลยครับจินตนาการนี่ก็ตรงไหนที่ว่าคำพูดไหนที่ทำมายิ้มได้ก็คือนอนอมยิ้มมืดๆไปนั่นเลยครับนั่นแหละ ก็คือมีเรื่องอีกเรื่องนึงนะครับที่ว่า มันเกิดขึ้นจริง คือทั้งหมดความรักนะพี่เกิดขึ้นจริงหมดเลยกับที่จินตนาการแต่นี่เป็นเรื่องที่ช่องครับยกไม้นะครับ ก็คือเกิดจินตนาการว่าถ้าว่าแฟนเรานี่ ไป มีแฟนไหมแต่ว่า ไม่บอกเราเมื่อกับว่าเอ๊ะไปมีแฟนไหมนะครับไอ้เรื่องสักอย่างนึงมันนี่แหละ เราทำปลื้อมันเราขี่รถไปพบก็กำลัง ขี่รถไปด้วยกันมันนี่ เดี๋ยวพี่จะจินตนาการว่าเดี๋ยวพี่จะยิกไอ้ท่านนะ แล้วก็ ปาดหน้าเลยเหมือนในหนังเลยปาดหน้าเลยครับปาดหน้าเลยก็เหยียบ คือจะเดินลงไปด้วยที่หน้าเดียวว่าเกรงเกลียดไปนั่นในเรียบเจ้ยด้วยนิ่งไปนั่นเลยครับ ก็คิดว่าเดินไปถึงก็จะโค้จับมือกับผู้ชายคนนั้นคนที่พาแฟนเรามาแฟนเราพี่มานี่ โค้จับมือเลยครับ จะโค้ให้เขารักนะรักแฟนนบีให้มากกว่าตัวนบีเอง นะครับที่นบีจินตนาการไว้ เอากระเท็จก็คือกระรับไปรับไปกับจากชีวิตตามปกติเราขึ้นตัดยางครับเวลาผ่านไปผ่านไปก็จนวันหนึง เหตุการณ์จริงก็มาครับนบีมีแฟนคนหนึ่งครับ แฟนก็คือไม่เข้าเอ่ยชื่อนะครับก็เข้าเป็นนักเรียนแต่นบีไม่ได้เรียนนะครับก็คือว่าก็รักกันรักกันมากเลยแหละครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างจะต่างวัยกันนิดนึงนะครับก็พ่อแม่ทุกคนนะครับฝ่ายหญิงเขาก็อยากจะให้ลูกมีอนาคตใช่ไหมครับได้กับคนที่มีการศึกษาใช่ไหมมันก็ใช้กันมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับนบีไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรก็นะครับ เราก็จากกันด้วยความรักนะครับยังเป็นเพื่อนเป็นรักเป็นพี่เป็นน้องกันได้ครับไม่เป็นไรนะครับ แต่จนวันหนึงนะครับเขาก็บอกว่า คือพ่อแม่เขาก็อยากให้ได้คนดีๆใช่ไหมครับนบีก็เหมือนกับว่าวัยรุ่นนะครับชนบทแต่เด็กก็คือยุคเก้าชุก็คือเมาครับ เที่ยวเมาแต่งานก็คือทำไม่เคยคาดนะครับนบีจะเป็นคนที่ ไม่เคยถุมหน้าที่นะครับก็เห็นนะครับคือพ่อแม่เขาก็เห็นครับแต่ว่าเขา ก็คือคนทำงานกับตัดจ้างก็มันอยู่ประมาณนั้นแหละใช่ไหมครับมันจะไม่สามารถที่จะเป็นเจ้าคุณนายคนได้เป็นนั้นเลยอันนี้เข้าใจครับก็เลยเขาก็ขอโทษนะครับก็ต้องเลิกกันแต่ว่าตอนนั้นเขายังไม่บอกที่นะครับ การนบีจงใช้เลยแหละ การนบีไปจับผิดเขาวันนั้นก็ตั้งใจวางแผนมาเลยครับไปคว้าเลยครับที่โรงเรียนไปคว้าครับ ก็จน เมื่อจินตนาการเลยครับ ถนนสายเอเชียครับก็ยิกนบีแค่รถที่เสร็จยิกแบบ การนบีปาดหน้าเหมือนที่ในจินตนาการเลยครับ แล้วก็เดินลงไปเหมือนที่จินตนาการโดยใช้หน้าที่คือ เรียบเฉยไปนั่นนะครับก็ลงไปถึงกันนบีจะเล่นกับน้องเขาจับมือที่ครับ กาบอกเขายื่นมือนะเขานี่คือจะหน้าให้หน้าเสียทั้งสองคนเลยนะครับผมก็ว่าจะกลัวว่านบีทำไรก็นะครับก็เขายื่นมือมาจับนะครับนบีจับแน่นเปรี้ยเลยนะครับนบีจำหน้าเลยนบีจับเป็นแดงนบีเลยครับว่าน้องผีเขาได้อย่างนะ ขอให้น้องรักแฟนผี มากกว่าที่ผีรักเขา นะครับนั่นคือคำพูดที่นบีคือจินตนาการนบีก็ได้ใช้ในชีวิตจริงครับ นั่นคือความรักเรื่องที่สอง จินตนาการก่อนนอนครับ จนเวลาผ่านไปผ่านไปจนมันเกิดมาในโลกของความเป็นจริงครับ คิดเลยนะครับ ว่ามันมีอานุภาพขนาดนั้นครับ เราคือผู้สร้างจริงๆเลยครับ เมื่อพระพุทธศาสนาว่าครับ เราคือผู้สร้าง เราอยากเป็นได้กันได้ที่เราอยากเป็นจริงครับ ลองศึกษาเลยนะครับนั่นเลยครับแต่จินตนาการคือเมื่อกับเป็นเหตุการณ์จริงเลยครับนบีจินตนาการนะนบียังจำได้นี่ครับนี่ จนสุดท้ายเวลาผ่านไปผ่านไปจนมันเกิดเหตุการณ์จริงขึ้นมา จักรวาลส่งเหตุการณ์นั้น ให้มันเกิดมาตามที่เราเคยจินตนาการไว้ครับ มันเป็นอะไรที่ มันไม่ใช่แค่เชื่อครับวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์มาแล้วครับว่ามันเกิดขึ้นได้ พลังงานควอนตัมนะครับไปศึกษาเลยนะครับใน YouTube วันละ5 นาทีพอไม่ต้องมากนบีอยากให้ทุกคนศึกษาจริงๆครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากครับจนว่านบีเปลี่ยนตัวตนได้เลยครับตอนนี้นบีมีความสุขนบีไม่ทุกข์อ่ะ พอนบีอยู่เหนือความทุกข์พอนบีสร้างตัวตนใหม่ก็นบีขึ้นมา โดยที่ไม่ใช่ความทุกข์ไปครับ มีแต่สิ่งดีๆล้วนๆสิ่งไหนไม่ดีเราอย่าไปคิดครับไอ้นี่เราไม่เอานะเราไม่ต้องคิดครับ เราคิดเฉพาะสิ่งที่เราเอาอย่างเดียว ที่กันทีเนี่ยไปจินตนาการเรื่องผู้หญิงเรื่องแฟนนะครับพอนบีไม่ได้จินตนาการอะไรสมหวังเลย <laughs> นบีจินตนาการอะไรเรื่องเองนะเว้ย คิดเลยนะครับ เลยถึงถ้าว่า ในเมื่อชีวิตเราสร้างโดยจินตนาการได้นี่ครับคิดเลยว่ามันดีขนาดไหน เราเป็นอะไรก็ได้ นี่นบียายทุกคนพบเมื่อนบีนะพอนบีเชื่อ100%ครับพอชีวิตที่ผ่านมาที่3 ปี เกิดจากจินตนาการนบีทุกอย่าง พอหมดจินตนาการชีวิตลำ ชีวิตไปไม่ทุกข์เลยครับพอมันพ้นจินตนาการไปแล้วเมื่อนั่งเรื่องนึงจบไปแล้วครับไม่มีผู้กำกับเลยวันนั้นเนี่ย ดาราก็ ต่างแยกย้ายครับ ดารามือกลองนะครับทุกอย่างทีมงานแยกย้ายกันหมดก็เหมือนกันเลยครับนบีอยากมีความรักปันปลื้มนบีอยากมีรถนบีอยากมีบ้านนบีอยากมีที่ดิน จนหมดจินตนาการนบี ที่ดินให้ บ้านพัง <laughs> ทุกอย่างล่มสลาย ตอนนี้นบีไม่มีงาน แต่นบีมีความสุขครับ คิดเลย แต่นบีเชื่อว่าที่นบีจินตนาการไว้มันจะเกิดขึ้น 100% แล้ว ขอแค่เวลาครับ แต่ถ้าเราอยากให้มันมาเร็วนะครับ นี่นบีศึกษาใน YouTube กับกฎจักรวาลนะครับ กฎแรงดึงดูด คือ ถ้าเราอยากเป็นเศรษฐี เราก็จงเป็นเศรษฐีในวันนี้ครับ ทำตัวเหมือนเราเป็นเศรษฐีเลย คือพลังงานต้นทางของเราครับ มีแต่ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ นบีเคยพูดไปในหลายๆ คลิปนะครับ ลองเข้าไปเลยในคลิปเรียวนะครับ ใน TikTok นะครับ ถ้าคนที่ติดตามนะครับ หรือว่าในเฟซ ในช่อง YouTube เพิ่งเปิดใหม่นะครับ เศรษฐีชนบทครับ มาปลดทุกข์ ไปพิมพ์ได้เลยนะครับ นบีจะเล่าไว้ ลงไว้สักสองคลิปแล้วครับ สองสามคลิปแล้วครับ เกี่ยวกับชีวิตนบีที่นบีเล่ามาตลอดเป็นจริงนะครับ ในการนี้จะเอาคลิปตรงนี้จะนี่ไปลงเพิ่มครับ ให้เป็นตอนเป็นตอนเพื่อให้ได้รู้นะครับ นบีอยากให้ศึกษาจริงๆ ครับ ผมอยากจะบอกต่อ ผมมันเป็นสิ่งที่ดีครับ ถ้าเมื่อใดที่อนาคตอยู่ในกำมือเรากินเลยที่ครับ ว่ามันจะดีขนาดไหน ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะด้านความรัก ด้านสุขภาพนะครับ ด้านเงินทอง ได้หมดครับ อยู่ที่ตัวเรา เรามีพลังกันทุกคนครับ เปลี่ยนตัวตนครับ อยากให้เชื่อ <laughs> อยากให้เชื่อ 100% เลยครับ เพราะนี่คือความหวังดีจริงๆ ครับ ที่อยากให้มอบให้นะครับ ก็ลองศึกษาในเพิ่มเติมใน YouTube นะครับ ลองเลยครับ ศึกษาวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะมันได้พิสูจน์มาแล้ว ว่ามันเกิดขึ้นได้จริงนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นจริงกับนบี 100% ครับ นะ สำหรับน้องพี่ช่อง ความรักตอนที่ 2 ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีที่ 3 ที่ 4 มาให้นะครับ ก็ลอง นบีเชื่อว่าจะมีสิ่งที่ จะได้สิ่งที่ดีไปเหมือนครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคิดว่ามันดีก็ช่วยแชร์นะครับ นบีอยากให้ถือไปมากๆ นะครับ แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมควบคู่ไปกับวิทยาศาสตร์นะครับ มันจะได้ไปด้วยกันนะครับ ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ